สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาต้มมะระกระดูกหมูนะคะ ต้มมะระกระดูกหมูใส่ผักกาดดองนะ แอดใช้เป็นผักกาดกระป๋องนะคะ นะคะใช้เป็นผักกาดกระป๋องหรือใครจะใช้เป็นผักกาดดอง ตามตลาดก็ได้นะ นะคะ อันนี้นะเดี๋ยวเรามา ผ่ามะระกันก่อนนะ ผ่ามะระเอาไส้ออกเลยค่ะ จะไม่ผ่าใหญ่จะได้กินง่ายเนาะ เอาไส้ออกก่อนเนาะ นะคะไส้ออกให้หมดนะคะ นะ เอาไส้ออก นะคะออกให้เกลี้ยงเลยเนาะ มันจะได้ไม่ขม วิธีนี้ไม่ไม่ขมเยอะนะขม ขมไม่มากเนาะ นะคะนี่นะเกลี้ยงหมดเลยนะ เดี๋ยวแอดเอาไส้ออกก่อนนะ แล้วก็เห็ดหอมมาไปแช่น้ำนะคะ อันนี้เห็ดหอมแช่น้ำแล้วนะคะ ทุกอย่างพร้อมนะคะทุกคน หมูอันนี้กระดูกหมูเนาะแอดล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไปเลยนะคะอันนี้ใส่ในหม้อต้มไปเลยนะคะ นะแล้วก็ มะระ ใส่ไปเลยนะใส่ไปเลยค่ะทีเดียวเลยนะสูตรนี้จะทำให้มะระเราขมน้อยลงนะ แล้วก็รากผักชี กระเทียมพริกไทยค่ะบุบๆใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยนะคะอันนี้ คือเราจะไม่คนเลยนะคะทุกคน เราจะตุ๋นไปเลยด้วยกันเลยนะ คอยช้อนฟองอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ เห็ดหอม แล้วก็เห็ดหอมใส่ไปเลยค่ะ เห็ดหอมที่เราแช่ไว้นะคะ ใส่ไปเลยอืมหอม ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็เกลือใส่เกลือไปด้วย ใส่เกลือไปเลยค่ะ เกลือจะทำให้ขมน้อยลงนะคะ นี่นะ เกลือจะทำให้ขมน้อยลง เดี๋ยวเราค่อยปรุง ซีอิ๊วขาวกับซอสนะคะ มาปรุงกันค่ะ ใส่ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ นะ ผงปรุงรสถ้ามีแบบก้อนก็ใช้แบบก้อนนะคะ ตอนนี้แบบก้อนมันหมดก็ใช้แบบนี้ ก็แล้วกันนะหมด ชูรสนิดหน่อยนะ แล้วแต่ชอบเลยนะ ชูรสนี่มันก็แล้วแต่คนชอบบางคนเขาไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่นิดเดียวนะคะ ตัดเค็มเนาะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายนิดนึง ใส่ไปเลยรอเดือดนะคะ รอเดือดค่ะ ส่วนผักดองนะคะ เราหั่นเตรียมไว้ใส่ทีหลังนะ เราต้องการอันนี้ เราต้องการกรอบเนาะ ใส่พอเดือดสักพักเราก็จะปิดไฟเลยนะ เรารอให้ มะระกับกระดูกหมูสุกนะคะ ผักกาดดองเราจะใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อนะคะทุกคน น้ำเขาก็จะมีรสหวานนะ ก็เราจะได้ไม่ต้องปรุงเยอะนะ เพราะน้ำผักกาดดองเขาอร่อยอยู่แล้ว กำลังจะเดือดนะทุกคนนะ เราช้อนฟองเลยนะคะ ช้อนฟองเลยค่ะ เดือดแล้วเดือดแล้ว เดี๋ยวน้ำจะขุ่นสักก่อน หอมพริกไทย ให้เขาเดือดให้สุกเลยนะคะ ไม่ต้องไปคนเขานะคะ นี่คือเคล็ดลับการต้มไม่ให้ไม่ให้ขมเนาะ ก็ขมอยู่ดีนั่นแหละ แต่มันก็ขมน้อยลงเนาะ นะคุณยายสอนเอาไว้เนาะ สูตรคุณยายค่ะ ตอนนี้คุณยายเสียแล้ว แอดก็ทำมาตลอดแหละ สูตรโบราณ เคล็ดลับในการที่ให้มะระมันขมน้อยที่สุด แต่ถ้าใครต้องการที่จะ ให้ผักมันเปื่อย ให้ผักกาดดองเปื่อยก็ใส่ไปขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ แต่แอดต้องการให้มันกรอบเนาะ คือผักกาดดองอันนี้มันไม่ต้องไม่ต้องให้มันนิ่ม มันจะอร่อย แต่ผัก มะระเนี่ยมันต้องเปื่อย กระดูกหมูก็ต้องเปื่อย โอเค แค่นี้ก็พอ หอมมาก หอมรากผักชีพริกไทย รอให้เขาเดือด ให้เขาเปื่อยนะคะ ทุกคนคะเป็นไงบ้าง ชิมดูก่อนเนาะ อืม อร่อยแล้ว จะใส่ ผักกาดดองไปเลยนะคะ ใส่ผักดองไปเลย มะระเราเปื่อยแล้วนะ มะระเปื่อยแล้วค่ะ ชิมอีกทีหนึ่งดิ อือหือ สุดยอด สุดยอด สุดแย่ เยี่ยม โอ้ เยี่ยม เยี่ยม อร่อยมาก ลองทำดูนะคะ ว่าสูตรนี้มันอร่อยจริงๆนะ ขมน้อยหน่อย มะระยังไงก็ขมค่ะ แต่มันอาจจะขมมากขมน้อยแค่นั้นเองเนาะ นะ เราใส่น้ำ ผักกาดดองไปเนาะ มันก็อร่อยขึ้นอีก ในการปรุงของเรามันก็จะง่ายขึ้น ไม่ต้องไปทิ้งมันค่ะ นี่ น่ากินมากๆเลย นะคะทุกคน งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ